สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง เฮ้ย มาสอนเข้า Free Fire เซิร์ฟอินโดนะครับ ไม่แบบไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น ขั้นแรกครับเข้ามาที่เกม Free Fire หลักของเรา Free Fire ที่เป็นของเซิร์ฟไทยเข้าไปเลย อันนี้ของผมเข้าเซิร์ฟอินโดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูไหม แบบช้าๆทีละขั้นตอนง่ายๆครับ แค่มีเมลนี่นะครับ เวลาเราเข้ามาหน้าแรกนะครับ เรากด logout logout จากเซิร์ฟไทยของเรา แล้วก็มากดที่จุดสามจุดตรงนี้คำว่าอื่นๆ แล้วเราก็ล็อกอินด้วย Google ล็อกอินด้วยเมลของเรานะครับ สมัครเมลใหม่มา เมลที่ไม่ได้ใช้ เราก็เลือกเมลของเราที่สมัครมาใหม่ นี่นะครับ แล้วมันก็จะมีให้เลือกคำว่าอินโดนีเซียแล้วก็ไทย ให้เราเลือกคำว่าอินโดนีเซียของผมเลือกแล้วมันเลยมาหน้านี้เลย นี่นะครับ เราก็จะเข้ามาเซิร์ฟอินโดแล้วนะครับ นี่นะครับ ของถูกมากนะครับเซิร์ฟอินโด มีไอ้นี่ด้วย มีท่าปักธง สุ่มท่าปักธงด้วย ท่าปักธง สามสิบเพจ สามร้อยเพจ แล้วก็ชุดนี้ เอฟ เอฟ ซี เอส ก็มี ปืน เอฟ เอฟ ซี เอส ก็มี นี่นะครับ น่าสุ่ม มันจะให้สุ่มฟรีด้วยนะ ไหนวะ มันจะให้สุ่ม สุ่มไอ้นี่ฟรี แล้วก็สุ่มไอ้นี่ฟรี ผมสุ่มไปแล้วหนึ่งครั้ง สุ่มฟรีอย่างละหนึ่งครั้ง อันนี้ก็ฟรีนะครับ อย่างละหนึ่งครั้ง นี่แหละครับเซิร์ฟอินโด นี่นะครับเซิร์ฟอินโดแท้ๆเลย แบบไม่ใช้ วี พี เอ็น เดี๋ยวผมจะลองเข้าเซิร์ฟไทยให้ดูนะครับ เซิร์ฟไทยของผม นี่ผมจะเข้าเซิร์ฟของผมนะ เซิร์ฟไทย แล้วก็แค่กดล็อกอิน Facebook ไปตามปกติเลย เราใส่ชื่อบัญชี Facebook เราที่เราล็อกอินในเซิร์ฟไทยนะครับ เอ้ยไม่ใช่เนี่ยวะ แล้วนะครับเข้าผิด เข้าผิดเข้าผิดโอ้ ตัวนั้นบัญชีเก่ามันโดนแบน นี่นะครับเซิร์ฟไทยของผม เซิร์ฟหลัก กดดำเนินการ เนี่ยนะครับเซิร์ฟไทยของผม กลับมาเซิร์ฟไทยก็จะ เป็นแบบนี้เลยไม่มีระเบิดให้ฟรี
Time to slice and dice.
มีแต่ล็อกอินรายวัน อันนี้ไอ้นี่ นี่นะครับ เซิร์ฟ ไทย
Time to slice and dice.
การตั้งค่าก็เหมือนเดิมทุกอย่างมันไม่เปลี่ยนไม่ว่าจะเซิร์ฟไทยเซิร์ฟอินโด นะครับเซิร์ฟไทยแท้ๆ นะครับเซิร์ฟไทย โอเคก็ จบขอจบที่เพียงแค่นี้นะครับวิธีเข้าเซิร์ฟอินโดแบบไม่ใช้ วี พี เอ็น และไม่โดนแบน แต่ต้องมี Gmail นะครับมีเมลที่ไม่ได้ใช้ หรือเมล ที่ใช้ก็ได้
Time to slice and dice.